วันนี้มาจะชวนทุกคนมาที่ชานเดอะริเวอร์จันทบุรีมันนั่งกินแบบอร่อยอร่อยวันนี้ไม่ได้มาแค่กินข้าวแล้วก็ดื่มกาแฟอย่างเดียวนะ
เห็น
เพราะวันนี้พ่อมอบภารกิจให้เอารถมาเช็คสภาพด้วย แต่ที่แต่งตัวสวยขนาดเนี้ยก็วันนี้ไม่ต้องไปถึงศูนย์บริการ แต่มาที่คาเฟ่แทนก็พ่อดีไถ feed ไปเรื่อย แล้วก็เจอโพสต์ว่าศูนย์บริการ isuzu เขามีบริการตรวจเช็คสภาพรถฟรี แปด ระบบ และสามารถต่อทะเบียนประกันภัย หรือจะแจ้งซ่อมตัวถังและสีก็ได้ อันดับแรกมาถึงเราก็ต้องเข้าแอปประชากิจกันก่อน แล้วก็ไปที่หน้าลงทะเบียนของศูนย์บริการเคลื่อนที่ กดลงทะเบียนร่วมกิจกรรมแล้วก็ให้น้องพนักงานดู หลังจากนั้นเราก็จะได้รับคูปองส่วนลดทั้งลดค่าบริการและลดค่าอาหารในคาเฟ่ หลังจากน้องช่างตรวจเช็คก็จะแจ้งว่ารถเรามีตรงไหนที่เสื่อมตรงไหนต้องซ่อม ซึ่งถ้าสะดวกซ่อมเลยแบบมัด ก็เข้าไปนั่งรอในคาเฟ่หาของกินอร่อยๆแล้วไม่ต้องกลัวเสียตังค์เยอะเพราะเรามีส่วนลดที่ได้จากตอนลงทะเบียน หนึ่งร้อย บาท วันนี้เลือกสั่งเป็นสลัดหมูย่างข้าวหมูทอดกระเทียมลาเต้โฟมมะพร้าวเกี๊ยวมัทฉะและคอฟเฟิลกล้วยหอม แล้วบอกเลยว่าบรรยากาศที่ชานเดอะริเวอร์เนี่ยดีมากๆ แต่ก่อนจะกินเดี๋ยวออกมาดูกันก่อนว่าครอบคลุม แปด ระบบสำคัญเนี่ยน้องเขาจะเช็คอะไรให้เราบ้าง ก็จะเป็นพวกระบบเครื่องยนต์ระบบไฟฟ้าและแบตเตอรี่ ระบบปรับอากาศระบบส่งกำลัง ระบบช่วงล่างระบบบังคับเลี้ยว ระบบเบรกและความปลอดภัยอื่นๆ เห็นช่างทำงานแล้วก็สบายใจ เข้ามานั่งกินอาหารอร่อยๆดื่มเย็นๆ กินขนมหวานๆ ถ่ายรูปสวยๆ ใช้เวลารอไม่นาน น้องก็เข้ามาแจ้งว่าเสร็จแล้วค่ะพี่มาร์ทโหบอกเลยสะดวกสบายประทับใจมาก ไม่ต้องเสียเวลาขับไปศูนย์บริการ ถ้าอยากสะดวกแบบมาร์ทไม่พลาดทุกข่าวสาร กดติดตามศูนย์บริการและดาวน์โหลดแอปประชากิจแบบมัดได้เลย